มึงเล่นโปรมึงยังจะมาซ้ำศพกูอีกไง
มาแน่นอนฮะมาแน่นอนฮะ
มันวิ่งมาหา มันวิ่งมาหาพี่ดีเสร็จเข้าหัวแล้วพี่ล้ม
บันไดไฟกันเลยฮะมาแน่มา
มุมนี้นะ
มาดิมาดิ
แล้วมาแล้วพี่มาแล้ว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 มาขึ้นมา นี่ไงมาแล้วนี่แล้ว
โอ้โห
โอ้ยแม่งโป เอ้ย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 โอ้ย โอ้ยดาวหัวเองโป
เกินไปเกินไป
เกินไปเกินไป เกินไปแม่งเกินไป แม่งเกินไป แม่งวิ่งคนเร็ว
โอ้โหมึงเล่นโปร มึงเล่นโปรมึงยังจะมาซ้ำศพกูอีกไง
แม่งวิ่งคนเร็ว
มึงจะเอาไงเฮ้ยบักห้าหน่อยเอ้ย มือแม่งเร็วกว่า RUOK แน่นอนบอกเลย โอ้ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เท่าไหร่ว่ะจริง
ผมมาหลังแล้วพี่
โอ้โหหัวแตกเลย เอาโตเอ้ยมาอัดตัวนี้ว่ะ เอ้ยเอ้ยจะตายจะตายอุ้ยโอ้
โอ้ยแม่ง ยิงโคตรเร็วดูดิดิดิดูดิดูดิดูมันทำดูโอ้วิ่งเร็วว่าโอ้โอ้ แม่งแอคอีกไอ้ เหมือนคำตีว่า
เดือแผล
เกินไปเกินไปมันเกินไป
และนี่ก็คือ ID Pro ที่เราเจอเมื่อเช้านะครับผมก็ใครเจอก็ฝากแบนด้วยนะ และพี่อยากจะบอกทุกคนว่าโควิดนั้นอันตราย แต่ถ้าไม่อยากเดียวดายมาอยู่ข้างพี่นะครับ โอ้ย พี่ขอตัวกันนะ พี่ขอไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลก่อน